ครับผมสวัสดีครับผมช่างหยัดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิว อะไหล่ที่ลูกค้าชุมพรนะครับสั่ง นะครับ อันนี้จัดให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าสั่งคาบู อย่างดีนะครับลองแท้เลยนะครับตัวนี้ถ้าดูไม่ออกก็จะ บอกว่าบางคนเอาไปหลอกเป็นของแท้ก็ได้นะครับนี่แต่ผมนี่ เทียมก็คือเทียมแท้ก็คือแท้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ก็ รัดคาบูนะครับจะเป็นเหล็กรัดคาบูแล้วก็ยางคอคาบู npro แท้นะครับแท้เลยนะ ก็คือลูกค้าจะเอาไปใส่NSR 150 RR นะครับหรือว่า N ตากลม นะครับ ก็ ตัวนี้ผมจะจูนไปให้เลยเซ็ตนมหนูไปให้เลยเพราะว่าลูกค้า จะเอาไปใส่ตากลมแล้วก็เผื่อไว้ด้วยลูกค้าจะใส่ท่อสูตรนะครับผมก็จะเซ็ตน้ำมัน เผื่อไปให้เลยครับเดี๋ยวมาชมงานดีๆนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น <coughs> คาบู npro นะครับ ตัวนี้เป็นของเทียมนะ เป็นของเทียมนะเพื่อนๆ <laughs> ผมถ้าเทียมก็คือเทียมนะดูกล่องก็เหมือนแท้นั่นแหละครับดูคล้ายเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะนี่ นะครับ นี่ นะครับดูกล่องก็เหมือนแท้แหละครับแต่ว่ามันเป็นงานเทียมนะผมเทียมผมก็จะบอกว่าเทียมนะครับ ถ้าคนที่ บางท่านนะ อาจจะไปหลอกเป็นแท้ก็ได้นะนี่คือแกะกล่องให้ดูสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะงานเป็นยังไง นี่นะ เดี๋ยวผมตัดให้ดูสดๆเลยจะได้ อันนี้ยังไม่แกะนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ ตัดมือเดียวก็จะยุ่งยากหน่อยนะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่อยากตัดคลิปนะเดี๋ยวจะ เนี่ยเดี๋ยวผมตัดให้ อันนี้ลูกค้าชุมพร สั่งมาเดี๋ยวผมจูนให้เลยนะครับจูนให้ เผื่อท่อสูบไว้เลยในนี้ลูกค้าจะไปใส่ NSR 150 RR นะครับ ถ่ายมือเดียว ทำมือเดียว มืดละอันนี้ก็ยังไม่เลิกงานอยู่ยังลุยงานอยู่เพื่อนๆอันนี้ก็จะแพ็คอะไหล่ของลูกค้าด้วยนะครับ แป๊บนึงนะเพื่อนๆนะผมก็รีบให้อยู่ <laughs> โอเค นะครับ นี่ก็จะแพ็คอีกด้านในอีก นะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะเอานมหนู ให้ดูด้วยผมจะเซ็ตจูนนมหนูไปให้เลยนะครับ นี่ ไม่มีตัดต่อให้ดูชัดๆนะ นี่นะครับเป็นของเทียมนะ เพื่อนๆต้องบอกก่อนนะ บางคนก็เอาไปหลอกเป็นแท้ก็ได้นะนี่ งานของผมนะครับนี่ นะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในแล้วกัน นี่นะครับ สวยๆเลยครับเป็นงานเทียมนะเกรดดีนะราคาก็อยู่ที่ประมาณพัน ต้นๆนะครับนี่ ลูกชักทองเหลืองอย่างดีนะครับไม่ใช่ลูกชักทองแดงนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือแกะใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูเปิดแฟลชมันจะเปิดได้ไหมเดี๋ยวนะครับโอเค เปิดได้อยู่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างในโอ้ย <laughs> นี่สปริง เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้นะ ว่า สปริงกี่ขดกี่ขดยังไงมันเท่าแท้เลยนะเทียบเท่าแท้นี่ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆนี่ งาน ลองแท้เลยนะครับนี่ นะครับ เป็นเข็มเร่งแบบปรับไม่ได้นะมันเป็นสปริงเห็นไหมครับ มันแท้เลยครับผม นี่ทองเหลืองนะครับไม่ใช่ทองแดงนะ นี่ครับผม งานสวยๆเลยนะครับเนียนๆเลยจากที่ผมใช้มานานมากแล้วนะ หลายปีนะยังดีอยู่เลย นะครับนี่ สวยๆครับผมอาจจะไม่ได้แกะให้ดูนะมันแกะแล้วมันเหมือนเราจะตัดต่อคลิปเดี๋ยวเขาจะ ไม่เชื่อนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะฮะลูกค้าชุมพรครับเดี๋ยวผมจูนใส่ นมหนูอะไรไปให้นะอันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือยางคอคาบูแท้ npro นะครับเพื่อที่จะไปใส่กับคาบู npro เพราะว่า ครับยางคอคาบูเดิมอ่ะมัน แข็งแล้วนะครับมัน ไม่นุ่มแล้ว เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกัน อันนี้ผมแพ็คไว้ว่าจะส่งไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูก่อน สิ่งที่เราจะเปลี่ยน นะ ก็มีสายคันเร่งต้องใช้สายคันเร่ง npro นะครับหรือไม่ก็ใช้คันเร่งสายคันเร่งเดิมแต่เราต้อง ปลอกปลายสายนะครับ ที่สำคัญก็จะใช้ตัวนี้รัดนะ นี่ ครับมันก็จะคู่กับยางคอคาบูแท้ของ npro นะครับ นี่ นะฮะ เขาเรียกว่าฉนวนนะ ฉนวนคาบูเรเตอร์นะครับ <laughs> เราก็เรียกว่าแป้นคาบูอะไรก็ว่าไปยางคอคาบูนี่แท้เลยนะครับนี่แท้เลยนะ SP ตรงรุ่นเลยครับ รหัส840ตรงรุ่นเลยครับผม นี่ แล้วส่งกลับ ชุมพรครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูหน่อยก็ได้เนาะนิดหน่อย จะได้ดูข้างในแต่ว่าสวยแน่นอนครับดีแน่นอนเดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆ ดูตำหนิไว้แล้วกัน แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนลูกแน่นอนนะนี่โอเคนะครับเดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนแท้เลยนะครับเห็นไหมมีรหัสมีอะไร นะครับงานสวยๆใสๆเลยครับ นี่ ส่วนลูกลอยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเป็นโลหะถ้าเป็นของแท้ npro แท้เบิกมันก็จะเป็นยางทั้งตัวเลยนะครับลูกลอยเนี่ยนะ มันจะเป็นยางทั้งตัวเลยอันนี้เขาก็คือทำให้รู้ว่าเป็นของเทียมนะแต่ของผมจะเทียมเกรดดีมากนะครับนี่ ดู นะครับ นี่ ตำหนิลูกเดียวกันที่ผมให้ดูนั่นแหละนะเดี๋ยวเปลี่ยนนมหนูเซ็ต เข็มเร่งอะไรต่างๆให้ไปใส่ NSR ตากลม ท่อสูตรนะครับ ชุดนี้ส่งลูกค้าชุมพรครับ นมหนูผมก็จะเป็นนมหนู อย่างดีนะครับเกรดรองแท้เลยนะครับไม่ใช่ของแท้นะถ้าของแท้มันตัวหนึ่งก็หลายตังค์ นะครับ100 200นะครับ2ตัวก็หลายตังค์ นะตัวนี้ ของผมก็จะเป็น ไม่แพงนะครับ ไม่เกิน200นะ2ตัวไม่ถึงนะครับ นี่นะก็เดี๋ยวเซ็ตไปให้ครับลูกค้าชุมพรครับผม สั่งแค่คาบู บอกสเปครถ รุ่นรถก็ จูนไปให้เลยครับมียางคอคาบูมีอะไรเรียบร้อยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสั่งอะไร ทำเครื่องทำรถทำอะไรรับทำ ทุกอย่างอะไรสั่งได้แท้เทียมมีหมดนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ